สวัสดีค่ะ วันนี้น้องฮารุจะมาบดกระเทียมกันนะคะ ครั้งที่แล้วเราอะไปล้างผัก แล้วเราก็จะบอกว่าเราจะมาบดกระเทียมกันนะคะเนี่ยค่ะ คือเครื่องบดกระเทียมนะคะที่นี้นะคะห้ามดึงขึ้นข้างบนนะคะไม่งั้นเชือกมันจะขาดทำดีๆก่อนอันนี้นะคะ ก็วางไว้แบบนี้นะคะ ก็บดดึงเชือกให้มันตรงๆ มันดงไม่ได้แล้วอะค่ะ
อ่ะดึงออกแรงหน่อยค่ะ ออกแรงหน่อยค่ะ
มันพัง มันพังแล้ว
ดึงแรงๆดึงแรงๆ มันติดกระเทียมค่ะ
มันติดกระเทียมนะคะทุกคน
เขย่าเขย่าเขย่า
นี่นะคะมันมากเลยค่ะ ค่ะ
ยังไม่ละเอียดยังไม่ละเอียดอีกนิดนึงอีกนิดนึงค่ะ
ว้าวกระเทียมเละเลยค่ะ เราวันนี้ไปใส่อะไรคะ
เตรียมตัวไปผัด กะเพราค่ะ
ใช่ค่ะ
อือหือพอแล้วค่ะ ละเอียดแล้ว ไหนลองเปิดฝาให้ดูสิคะ
ได้ค่ะ เรียกเลยค่ะ
ไหนดูสิคะ
โอ้
อ่า อีกดูอีกข้างหนึ่ง เป็นไงบ้างคะ
นี่หอมมากเลยทุกคน ทุกคน
โอเค
หอมมากเลยระวังแสบตานะคะ อันนี้คือใบมีดนะคะ มีสามใบมีดค่ะ ใบมีดหนึ่งจะอยู่ข้างบนสุด ใบมีดสองจะอยู่ กลางๆ ใบมีดสามมันจะอยู่ติดกับพื้นตรงนี้เลยนะคะ นี่ให้ดู
ปั่นละเอียดดีไหมคะ แป๊บเดียว
ละเอียดดีมากแถมยังมันด้วยนะคะ ดึงมันเลยค่ะ
โอเคค่ะ